เอาละครับทุกคนวันนี้ผมช่อง Sorawit s กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรถคันใหม่นะครับ คือเจ้ารถคันสีม่วงนี้เลยนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ไปดูนี่นะครับนี่เป็นไงโคตรเยอะเนี่ยดูท่อไนโตรดิทุกคนดูท่อไนโตรโอ้ท่อไนโตรอย่างสวย ดู skill เองเลยนะครับนี่นะ skill มันโคตรเยอะอะทุกคนคือหลายโคตรจะหลาย skill เลยผมนั่งอ่านอยู่อะประมาณ2 นาทีอะถึงผมจะเข้าใจนะวันนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยเดี๋ยวเราไปลองความเร็วกันสักหน่อยนะครับไหนและที่เขาให้ลองความเร็ว ผมแทบจะไม่ค่อยเข้ามาเลยนะในเนี้ยนี่นะครับ ไปฝึกฝนกันเลย เราก็จะมาดูความเร็วนะครับของรถคันนี้นะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ติด meta หรือเปล่า หรือจะใช้ดีหรือใช้อะไรหรือเปล่านะเรามาดูกันว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับแล้วเราก็รอกันนะครับทุกคนนี่ดูดิสีรถอย่างโหดเดี๋ยวเราลงความเร็วปกติ ความเร็วปกติ 196 นะครับ เดี๋ยวมาลองอีกโค้ง196 194 ยังไม่ได้อัพทีนะมาลอง CWW แบบ 199อะ200เรามาลองแบบ187นะก็แบบ302 ความเร็วปกตินะครับ 196นะว่าดีนะครับคันนี้อัพเต็มถ้า skill สัตว์เลี้ยงติดก็ ถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงที่โหดๆนะผมก็ว่าความเร็วปกติอะประมาณ200 200กว่าๆเลยนะแต่ถ้าสัตว์เลี้ยงของผมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสัตว์เลี้ยงเอออะสัตว์เลี้ยงที่ปกตินะที่คนเลือกใช้กันนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ของผมนี่ก็พอใช้ได้นะ แต่รถคันนี้เนี่ยผมว่าดีเลยแบบดียกไปเลย2 นิ้วโป้อะแต่มันจะต้องอัพให้เต็มก่อนนะครับ ข้อเสียเลยนะคันนี้เนี่ยมันเบานะทุกคนมัน แน่นอนนะจากที่ผมดูมา มาดูว่าได้ การประสิทธิภาพ แข็งแกร่งสำหรับการวิ่งบนทางเรียบ ดิฟมีความยืดหยุ่นและนุ่มระยะเวลาของ mini boost ที่ได้รับ จากการ drift นั้นเร็วกว่าทุกๆ3วิที่ใช้ไนโตรรับ N-Tank 10% เพิ่มความเร็วสูงสุด 4.5 กิโลเมตร และ mini boost power 18% เป็นเวลา 7 วิ นะอ่านกันน้ำลายไหลเลยนะครับคันนี้ วิธีได้รับนะ ไป lucky box นะครับทุกคน เข้าเวิร์กช็อปนะครับ นี่นะครับ เป็นของสายเติมนะแต่ผมได้รับไอเหรียญสีม่วงๆนี่ฟรีนะ ก็ผมก็เอามาสุ่มนะวิธีได้รับฟรีก็คือไปที่กิจกรรมตรงนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่อันนี้นะ ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับ นี่ นะ login แค่3วันเราก็จะได้ไป9อันเลยนะแต่นี่ผม login ไป2วันได้5อันนะก็ผมไปซื้อเพิ่มในร้านค้ามาอีก4อันนะครับ ไม่ได้ใช้เพชรนะทุกคน ผมใช้อันเนี้ย ใช้คูปอง S ซื้อ นะครับนี่ผมซื้อให้ดู กดซื้อเนี่ยมันจะได้มา4อันนะครับทุกคน ถ้าใคร login ครบ2วันนี้ให้ไปซื้อนะ ขออนุญาตครับทุกคนเป็นภูมิแพ้ นี่นะเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มกันเลยนะครับ กดไป ไม่มาเนี่ยถ้าหลอดสีเหลืองๆนี้ครบ3ช่องนะเราก็จะได้รถฟรีมาแค่10วันนะ ถ้าเราครบ10ช่องนี้เราจะได้รถถาวรเลยนะครับ กดไปอีก กดไป ถ้าผมจามบ่อยก็ขอไปด้วยนะคะ เพราะว่าแถวบ้านผมเขาทำถนนใช่ไหม แล้วก็ผมเป็นภูมิแพ้ด้วย ถ้าพวกภูมิแพ้เข้าใกล้ฝุ่นเดี๋ยวมันจะจามนะ นี่นะ กดไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วคันนี้ก็ดีใช้ได้เลยนะ ผมขอดู กิจกรรมในสปีดดิฟก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะช่วงเนี้ย ใช่ มันไม่ค่อยเยอะเลย ดูดิทุกคน มันไม่ค่อยเยอะใช่มันไม่ค่อยเยอะ อะไรวะไม่รู้นะ เราจะไปลอง ในด่านนี้นะครับ ด่านที่ ผมน่าจะถนัดที่สุดแล้วนะ ไปกันเลยด่านที่ผมน่าจะถนัดแบบที่สุดของที่สุดนะครับ ก็จะเป็นเจ้าด่านนี้นะ ซึ่งผมชอบเล่นมาก เรามาลองกันเลย ตัดไปตอนเข้าเกมเลยละกัน
No, I miss my brother, yeah. No, I miss my brother, yeah.
No, I miss my brother. Yeah. No, I miss my brother. Yeah, I'm in the studio. Yeah. No, I miss my brother. Yeah. I know I miss my brother. Yeah. Who I'm gon' call when it's time to ride? Yeah. Who gon' pull up when it's time to slide? Yeah. Me and my brother, we stick together, no other. We blowing up like a bubble and we took over, no other. Yeah. Who I'm gon' call when it's time to ride? Yeah. Who gon' pull up when it's time to slide? Yeah. Me and my brother, we stick together, no other. We blowing up like a bubble and we took over, no other. Yeah. Say this how I'm living, how you live. The pain in my eyes, the hurt and the struggle. Yeah. Since I lost my brother, yeah. Now the family wanna huddle, but I can't say fuck, nah. Thinking we strong, we something like a muscle. In the world, yeah, we got each other. Only thing in the world I want is my brother. They ask me okay, but no, I ain't okay. See my twin brother die in my face, got a lot on my plate. Never thought it'd be this way, never question God to this day. Lord, why you had to take, why you had to
เอาละครับทุกคนคิดว่ารถคันนี้เป็นรถที่ดีไหมนะครับ ทุกคนก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ หรือคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอจากลากันไปเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ